สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับ เหมือนเดิมครับ <laughs> เอ็ดหน้าเอ็ดหน้าตาคือข้อสีขาด <laughs> เป็นยังลูกคอแดงวะ <laughs> เอ็ดหน้าเอ็ดตาโอ้ย เป็นหยัง
แม่นจ้าแม่
โอ้ใส่มาเบิ่งข้อกันนะลูก โอ้ยหล่าคอแดง
ไม่เป็นไรเนาะเพื่อผลงานเพื่อกำลังใจจากพ่อพ่อแม่เพื่อนให้ซ้ำนี่หนูอดได้หนูอดทนได้พ่อพ่อแม่ให้มาเนี่ยมันมากกว่านี้8
เอา แมน
เท่า
เว้าเป็นนะ
กับอ้ายมาหน้าเนาะแต่ละคน <laughs> เน้นนะ
จนอดไม่ได้จนโดดขึ้นไปเวที
นางหยอกกัน
เน้นนั่งเนาะ
จนพ่ออดไม่ได้พ่ออ่อยแอบโดดไป
ไม่ ได้พ่อพ่อแม่จะได้รับรู้ว่านี่แหละสิ่งที่ให้ลูกมาน่ะ ลูกพยายามตอบแทนแบบจนคอจะหัก มันบ่แม่นมันหาได้ง่ายเด้พ่อพ่อแม่
บ่แม่นเนาะลูกเนาะมือเดียวเนาะ
กำลังใจดีๆแบบนี้นะบ่แม่นว่าย่างไปหาใส่ก็ได้
วันแรกเนาะวันแรกนี่แหละ วันแรกมือจังซี่แหละเป็นวันพิเศษมือแรก เต็มที่
เพิ่นว่าสิบ่ให้เนาะหัวหน้าวัดเพิ่น
เออ
อิหยังอีกท่านนี่
หาเกิบ
โอ้ยคักหลายผ้ลแม่ดวงกันสุดยอด
โอ แม่ดวง แม่ดวงนี่เป็นน้ำ
แบ่งเด้อ
เออยังไปทัวร์
แล้วขอบคุณแม่ดวงครับ
แต่ว่าอยากกินน้ำ
ไปกินน้ำลูกพ่อ
กินอย่ากินตัว <laughs> เอ็ดหน้าเอ็ดตา
ไหนเก่งเหรอ
<laughs>
เก่งค่ะ
เอ็ดหน้าเอ็ดตา
เก่งเก่ง สู้นะลูกเด้อ
ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับ
อุ้ยน่าเดนะ พ่อ
ผ่านพ้นไปอย่างสวยงาม นะครับ ผู้ใดหมานก็อย่าลืมมันมาไล่อาจารย์ดนตรีเด้อ ลูกๆก็เลยผู้ใดหมานมาไล่ต่างๆก็อย่าลืมมาไล่ใจผู้อยู่เบื้องหลัง ศิลปินหมอลำผู้ใดมันหมานก็อย่าลืม ค่ากาแฟอาจารย์ดนตรีเด้อลูกเด้อ ผู้อยู่เบื้องหลัง เลื่อนนั่นคอนวงคอนไหวก็ว่ากันไป โอ้สุดยอดเลยนะครับกำลังใจจากนะฮะ โอ้พี่ท็อปโอ้โห กำลังใจจากพี่ๆแม่ๆนะครับทุกๆบ้านฮักนั่นแหละโดยเฉพาะพิเศษเลยบ้านฮักวัดศิวดลนี่เนาะ ตรงดิ่งมาจากกทม นะครับวันแรกอาจจะผิดพลาดแต่ว่าวันหน้าก็ต้องดีกว่าวันนี้เป็นไงครับสนุกไหมครับ โอ้โห สุดยอดเลย ผู้ชายคนนี้เก่งผู้ชายคนนี้เก่งแน่เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง สุดยอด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  นะครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่วัด เห็นไหม เดี๋ยววันที่13นะฮะเดี๋ยวเรามาซ้อมกันต่อนะครับ อันนี้เวทีก็จะไม่รื้อนะฮะเดี๋ยววันที่เราออกงานวันที่15เดี๋ยว13เราขาดตกบกพร่องนะครับไม่รื้อนะครับ เดี๋ยวพวกเสียงสีเสียงเขาก็สิเทสกันอย่างเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดูในวิดีโอแล้วมาปรับแก้ไข
สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด
นักดนตรีนักร้องศิลปินแดนเซอร์อะไรแล้ววันที่3นะฮะ ทุกระบบนะครับวันที่3เนี่ยเราจะมาซ้อมกันว่าเราคืนนี้เราผิดพลาดอะไรยังไงแบบไหนก็ค่อยว่ากัน
แฮก เข้ากองดีว่ะแม่นความดีว่ะนอนได้เต็มที่ว่ะแต่ไม่ต้องเก็บเลยทุกอย่างว่ะนะ โอ้แม่นเดียว
โอ้พี่มานะมาแล้วเห็นไหมอาจารย์ดน้ตรีนะครับทีมงานอาจารย์ดนตรีเร็ว
โอ
มานะแจกทิปไปเนาะ ดีเอา ได้เอาถ่ายรูปเร็ว ดูแลกันดูแลกันไม่มีผู้อยู่เบื้องหลังก็เราไม่สามารถทำงานเบื้องหน้าได้
สุดยอดสุดยอด
เพิ่นไม่สามารถไปรับทิปได้คือจังผู้สุเกียรติผู้หมาแน่ก็ดูแลกันไป เอาดูแลงานในทิปไปคิดเลยนะครับเพราะเป็นอย่างแต่ว่าใน มันก็
เพิ่นทั้งหมดเพิ่นก็สิไปกับนี่แหละสไตล์บอสนี่แหละสไตล์บอส คือไม่เก็บง่ายๆคือตัวไหนมันปรับปรุงใหม่นั่นน่ะคือนี่แหละสุดยอดนี่แหละสไตล์บอสโจข่อยคิดไว้แล้ว อิหยังบักล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมีคนมาขโมยของ
<laughs> โอ้ย
อันนี้ของหมานนะนายอันนี้พ่อออกรถ
แมน
ถ่ายไม่รูปอ่ะถ่ายรูปเนี่ย โอ้เป็นไทยอยู่
<laughs> เอาแม่พยิไทยกับลูกกับไทยไปยังไง นี่พี่น้อง โทษทับไปเหรอ
นี่เด็กคนไทยอ่ะ
บ่มีหยังหรอกลูกนักเงินนักคำสุดยอดแล้ว
เตปี้หรืออะถ่ายรูป โอ้เงินเฮีย
เหนียวเป็นสายไทยก็เพิ่นเนาะ ตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา มือมีตติ้งบ่ได้ถามดู
โอ้แมนครับ
เพราะว่า ป้า คนชมก็จะได้นอนเลยเนาะ อยู่ผู้พัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เวลาเป็นยังไงปีแรกเป็นยังไงสุดยอดพ่อแม่ก็พูดเนาะ เป็นยังไงเว้าคือนี
ดีใจมากค่รับ
ผู้นี้แม่นี่เป็นยังไงผู้โพดโพดเนี่ย <laughs> โอ้ย นี่ครับพี่น้องลาเว้าบ่ออกครับ
เดี๋ยว แม่แม่ตาม อารินไปเลยนะเดี๋ยวให้ไปจัดพวงมาลัยแม่แม่ถือพวงมาลัยไปตามอารินเลย ไปตอนนี้เลยครับ
อันนี้ วันที่13ครับ อันนี้คือคนบ่ได้นอนแท้ไอ้หน้าตาน่ะมึงไงแม่ลำไยแม่คู่น่ะ
กินกาแฟนะ
เอาผู้เดียวหญ้าให้งัวบัดนี้ ผู้เดียวหญ้าให้งัว <laughs>
อ๋องานอยู่ไอ้
โอ้ยนี่พี่น้อง
ก็ติด ประไทยเหรอน้ำคนประไทยเหรอ
นี่ครับพี่น้อง
แม่น
พี่น้องนะ สุดยอดพี่น้องบรรยากาศ ไปใส่ครับบัดนี้เมื่อบ่ กับ ด้วยกัน กับทีมงานเฮา เนาะครับนี่พี่น้องโอ้ยเอา สุดยอดเลยพี่น้องนี่ผมก็บ่ไหวละไปนอนละ อย่างที่บอสว่าพี่น้องบ่ได้เก็บเลยครับพี่น้องบ่ได้เก็บจากแผนกเลย บอสเพิ่นสั่งว่าเอาไว้เบิดทุกอย่าง ไม่ต้องถอดสักอย่าง
มันตึงเขาเจ้านั่นไปอยู่แล้ว
นี่ครับ
เขาเจ้ามาไปอยู่แล้วเขาเจ้า
บอสว่าห้ามไม่ต้องเก็บห้ามรื้อสักอย่าง เขาจะเซตระบบ พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับน้องคลิปหน้าฝากไว้ ฟังได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ